สรุปผลการปฏิบัติงานประจำเดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2565 นายชนาวุฒิ ทรงรำ ผอ.กศน.อำเภอไทยเจริญ งานจัดการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน วันที่ 24 พฤษภาคม พุทธศักราช 2565 นายชนาวุฒิ ทรงรำ ผอ.กศน.อำเภอไทยเจริญ และบุคลากร กศน.อำเภอไทยเจริญ ร่วมจัดโครงการปฐมนิเทศนักศึกษา ประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 ได้รับเกียรติจากนายประภาส มิตรเสน นายอำเภอไทยเจริญ เป็นประธานพิธีเปิดเพื่อให้การจัดการโครงการประสบผลสำเร็จและมีประสิทธิภาพ สร้างขวัญกำลังใจให้กับนักศึกษา พร้อมหัวหน้าส่วนราชการประจำอำเภอไทยเจริญ ร่วมเป็นเกียรติ ณ ห้องประชุม กศน.อำเภอไทยเจริญ งานการศึกษาตามอัธยาศัย ในระหว่างวันที่ 1 ถึงวันที่ 31 พฤษภาคม พุทธศักราช 2565 นายชนาวุฒิ ทรงรำ มอบหมายให้นางลัคนา เดชบุญ บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอไทยเจริญ ได้นำหนังสือ สื่อการเรียนรู้ออกให้บริการการอ่านตามชุมชน หมู่บ้านในเขตพื้นที่อำเภอไทยเจริญ ณ พื้นที่อำเภอไทยเจริญ จังหวัดยโสธร งานอื่น ๆ วันที่ 3 พฤษภาคม พุทธศักราช 2565 นายชนาวุฒิ ทรงรำ ผอ.กศน.อำเภอไทยเจริญ และบุคลากร กศน.อำเภอไทยเจริญ ร่วมประชุมการอบรมสถานศึกษาปลอดภัย MOE Safety Center ณ ห้องประชุมสำนักงาน กศน.จังหวัดยโสธร วันที่ 6 พฤษภาคม พุทธศักราช 2565 นายชนาวุฒิ ทรงรำ ผอ.กศน.อำเภอไทยเจริญ และบุคลากร กศน.อำเภอไทยเจริญ พร้อมประธานองค์กรนักศึกษา กศน.อำเภอไทยเจริญ ร่วมประเมินผลการดำเนินงานองค์กรนักศึกษา กศน.ประจำปี 2564 โดยมีนางสุวารี บุญปัญญา รองผู้อำนวยการสำนักงาน กศน.จังหวัดยโสธร เป็นประธานคณะกรรมการการประเมิน ณ ห้องประชุมสำนักงาน กศน.จังหวัดยโสธร วันที่ 11 พฤษภาคม พุทธศักราช 2565 นายชนาวุฒิ ทรงรำ ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอไทยเจริญ ร่วมพิธีเปิดการฝึกอบรมบุคลากรการลูกเสือ หลักสูตรผู้บังคับบัญชาลูกเสือวิสามัญ ขั้นความรู้ขั้นสูง ATC รุ่นที่ 1/2565 จัดโดยสำนักงาน กศน. จังหวัดศรีสะเกษ ร่วมกับสำนักงานลูกเสือจังหวัดศรีสะเกษ ณ ค่ายลูกเสือจังหวัดศรีสะเกษ ห้วยคล้า วันที่ 18 พฤษภาคม พุทธศักราช 2565 นายชนาวุฒิ ทรงรำ ผอ.กศน.อำเภอไทยเจริญ และบุคลากร กศน.อำเภอไทยเจริญ เข้าร่วมอบรมโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ จัดทำแผนการจ่ายงบประมาณและแผนปฏิบัติการไตรมาสที่ 3 ถึง 4 ประจำปีงบประมาณ 2565 ระหว่างวันที่ 18 ถึงวันที่ 19 พฤษภาคม พุทธศักราช 2565 โดยได้รับเกียรติจากว่าที่ร้อยโทจำนง วันที่ 19 พฤษภาคม พุทธศักราช 2565 นายชนาวุฒิ ทรงรำ ผอ.กศน. อำเภอไทยเจริญ มอบหมายให้นายวุฒิไกร ว่องไวตระกูล รับชมการประชุมการปฏิบัติขับเคลื่อนการจัดการศึกษา กัญชา และกัญชงสร้างสุขภาพรายได้ ผ่านระบบ Facebook Live ETV Channel ณ กศน. อำเภอไทยเจริญ วันที่ 19 พฤษภาคม พุทธศักราช 2565 นายชนาวุฒิ ทรงรำ ผอ.กศน.อำเภอไทยเจริญ มอบหมายให้นางปียา ไม่โศก ครู กศน. ตำบลน้ำคำ ร่วมพิธีเปิดงานบุญประเพณีบั้งไฟ ตำบลน้ำคำ ประจำปี พ.ศ. 2565 ณ หนองอีหมัน บ้านน้ำคำ หมู่ที่ 1 ตำบลน้ำคำ อำเภอไทยเจริญ จังหวัดยโสธร วันที่ 20 พฤษภาคม พุทธศักราช 2565 นายชนาวุฒิ ทรงรำ ผอ.กศน. อำเภอไทยเจริญ มอบหมายบุคลากร กศน. อำเภอไทยเจริญ เข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ และจัดทำข้อมูลนักศึกษา ภาคเรียนที่ 1/2565 ณ ห้องประชุมสำนักงาน กศน. จังหวัดยโสธร วันที่ 20 พฤษภาคม พุทธศักราช 2565 กศน. อำเภอไทยเจริญ ร่วมการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วยของนางสาวชนิดา ลาภบัว ครั้งที่ 2 ณ ห้องประชุม กศน. อำเภอไทยเจริญ จังหวัดยโสธร วันที่ 25 พฤษภาคม พุทธศักราช 2565 นายชนาวุฒิ ทรงรำ ผอ.กศน.อำเภอไทยเจริญ และบุคลากร กศน.อำเภอไทยเจริญ ร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาเกณฑ์ตามตัวชี้วัดดำเนินการปฏิบัติงาน PA ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา และบุคลากรที่เกี่ยวข้อง สังกัดสำนักงาน กศน. จังหวัดยโสธร ระหว่างวันที่ 25 ถึงวันที่ 26 พฤษภาคม พุทธศักราช 2565 ณ โรงแรมเดอะกรีนปาร์คแกรนด์ ยโสธร วันที่ 25 พฤษภาคม พุทธศักราช 2565 นายชนาวุฒิ ทรงรำ ผอ.กศน.อำเภอไทยเจริญ มอบหมายครู กศน. อำเภอไทยเจริญ ร่วมอบรมเสริมสร้างความรู้ ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข แก่เครือข่ายระดับตำบล ที่มีกลุ่มเป้าหมายประกอบด้วยกรรมการ ศูนย์ส่งเสริมประชาธิปไตย และเครือข่าย 3 อำเภอประกอบด้วย อำเภอกุดชุม อำเภอไทยเจริญ อำเภอเลิงนกทา ณ ห้องประชุมเทศบาลตำบลสามแยก อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธร